สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีข่าว เรื่องดาวเรืองดารานะครับพี่น้อง อาลัยเมฆวินัยไกรบุตรนะครับเสียชีวิต หลังป่วยโรคตุ่มน้ำพองนานหลายปีนะครับท่านผู้ชม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวไกรบุตรนะครับหลังเมฆวินัยไกรบุตรเสียชีวิตช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับหลังป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองนะครับและรักษามานานหลายปีนะครับท่านผู้ชม นักแสดงรุ่นใหม่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับอายุ 54 ปี ที่ป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองนะครับได้จากไปอย่างสงบเมื่อคืนวันที่ 20 มีนาคมเนื่องจากมีภาวะความดันต่ำและติดเชื้อในกระแสเลือด กระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตลงมานะครับท่านผู้ชม สวัสดีค่ะโดยคุณเอนะคะอรชัยานะคะไกรบุตร ภรรยาก็ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยใน Facebook ส่วนตัวนะคะระบุว่า หลับให้สบายนะพี่เบก 23 49 นนะคะหลังทราบข่าวก็มีคนเข้าไปโพสต์ข้อความนะคะแสดงความเสียใจกับครอบครัวของจำนวนมากนะครับสำหรับเมฆวินัยไกรบุตรนะครับเป็นนักแสดงที่มีผลงานนะคะการแสดงมากมายที่ทำให้เป็นรู้จัก ที่บทพ่อมากในภาพยนตร์เรื่องนางเอก นางนาคนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2512 จนได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้าน ส่วนรายละเอียดและกำหนดต่างๆอยู่ระหว่าง ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาล่ะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนายยศต้องมาลาพี่น้องครับก้อยข้าวเจ้าเตือนครับ ผมนายน้อยครับ วันนี้ผมน้องยศใจน้องสารายนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาดูข่าวเรื่องดารากันหน่อยนะครับ เป็นพระเอก300 ล้านนะครับอาลัยเบกวินัยไกรบุตรนะครับ เสียชีวิตหลังป่วยโรคตุ่มน้ำพองนะครับมานานหลายปีแล้วนะครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวไกรบุตรนะครับหลังเบกวินัยไกรบุตรเสียชีวิตช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม หลังป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองและรักษามานานหลายปีแล้วนะครับนักแสดงรุ่นใหญ่ เมฆวินัยไกรบุตรนะครับอายุ 54 ปี ที่ป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองนะครับได้จากไปอย่างสงบเมื่อคืนวันที่ 20 มีนาคมนี้เนื่องจากมีภาวะความดันต่ำนะครับและติดเชื้อในกระแสเลือดกระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตต่อมานะครับท่านผู้ชม สวัสดีค่ะโดยคุณเอนะคะอรชัยยานะคะไกรบุตรภรรยาก็ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะระบุว่าหลับให้สบายนะพี่เบก หลัง 23:49 น.นะคะหลังทราบข่าวก็มีคนเข้ามาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจกับครอบครัวเป็นจำนวนมากนะคะ สำหรับเมฆวินัยไกรบุตรนะคะเป็นนักแสดงที่มีผลงานการแสดงมากมายนะคะที่ทำให้เป็นรู้จักในบทพ่อมากในภาพยนตร์เรื่องนางนาคเมื่อปีพ.ศ. 2542 นะคะจนได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้านส่วนรายละเอียด และกำหนดการต่างๆนะคะรอทางครอบครัวแถลงการอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
อ๋อเชื่อได้แล้วนะเรานี่ปะเอกสมัยก่อนไม่ใช่ว่าผู้ชุดโล่เนี่ยไปคนนี้วินัยไกรบุตรนะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็คือไปเร็วจะว่าอย่างนะโอ้ว่างั้นนะป้อมแบบนุ่มๆหายแหลกวินัยไกรบุตร แสดงบทบาทแกมาท่านเลยครับพี่น้องครับ ผิวคล้ำจริงแต่ว่าร่างกายไม่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องครับ รูปหล่อ ผิวคล้ำครับแต่ว่าพูดง่ายๆว่า หน้าตา ไม่สำคัญเหมือนความรูปหล่อครับพี่น้องครับแสดงบทบาทดีภาพยนตร์ไล่เรื่องครับ
ฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องครับนะ จ้างจอง SOMSAK Channel วันนี้นายทองต้มด้วยโน่นยงชายพระรายครับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันไม่ข้าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับครับสวัสดีมากครับพี่น้องครับ